สวัสดีครับนะฮะกลับมาพบกับเกมเซลดากันต่อนะฮะแล้วก็คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดศาลเจ้ากันนะฮะโอเคศาลเจ้านี้นะครับก็จะอยู่ตรง นี่ครับตรงป่าวงกตนะครับชื่อศาลเจ้านี้นะครับคิโยอูนะฮะคิโยอูนะก็คือตรง ไอ้ที่เรามาเอาดาบ Master Sword นะครับอย่าง มาเปิดศาลเจ้าตรงนี้ด้วยก็แล้วกันเนอะเพราะรู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านของเผ่าเผ่าภูตน้อยที่อยู่ในป่าตรงนี้ด้วยนะครับโอเคเราก็จะเปิดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผมจะทำคลิปเกี่ยวกับเปิดศาลเจ้าเนี่ยเป็นคลิปๆไปก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินเดินหา <laughs> นะฮะโหแม่งเยอะมากนะครับโอเค ก็ ทำเป็นทีละอันทีละอันไปนะฮะ โอเคนะครับอันนี้ผมก็หา เว็บหาข้อมูลที่เขาเฉลยมาแล้วนะครับเพราะว่าปริศนาบางอันมันยากนะฮะศาลเจ้านะฮะ โอเค ที่นี่นะครับก็เหมือนที่เราเคยคล้ายๆกันอ่าคล้ายๆกันไอเนี้ยก็คือแก้ปริศนา นะครับแก้ปริศนา นี่ ก็คือให้เราวางลูกเหล็กนะครับวางลูกเหล็กตามจุดต่างๆนี่ฮะดวงดาวคำใบ้อ่ะ มันมีคำใบ้ นี่คือคำใบ้ปะ โฮชิ โอนาเกเมโยโซโนะคาสึกะอุนเม <laughs> เนี่ยคือมันใช้แบบเป็นสุภาษิตแปลยากด้วย <laughs> นะฮะก็คือให้ดูดวงดาวครับดูแบบไอ้ดาวเนี่ยตรงนั้นเนี่ย นะครับเนี่ยมันเป็นคำใบ้ นะครับเป็นคำใบ้เนี่ย เป็นคำใบ้อยู่ตรงนั้นนะฮะ โอเค ก็จะมีกี่อันเอ่ยหนึ่งสองสาม กี่อันวะเนี่ย เออดูยากเหมือนกันนะโอเคเรามาดูตรงนี้เลยกันแล้วกันนะครับ จากด้านซ้ายมันบอกว่าห้า สาม หนึ่ง สอง นะฮะห้า สาม หนึ่ง สอง โอเค ลูกเหล็กอยู่ตรงนี้ ห้า จากด้านซ้ายอ๋อเข้าใจละเป็นแนวตรงครับเป็นแนวตรงนี่ไง อันนี้คืออันที่ห้า ห้า แล้วก็อันต่อมาสาม อันนี้คืออันที่สามโอเค นะครับแล้วก็ ด้านขวานะครับอันนี้ด้านขวานะด้านขวานะครับ อันแรกคือ เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง น่าจะใช่ โอเคเบอร์หนึ่ง แล้วก็ ใช่ไหม อ่าโอเคครับถูกต้อง โอเคนี่นะฮะ นี่ฮะเช็คกันอีกทีด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายก็คือ เบอร์ห้าริมสุดเลยตรงนั้นแล้วก็เบอร์สามตรงกลางนะครับส่วนด้านขวานะครับก็เบอร์หนึ่งอันแรกเลยแล้วก็อันที่สองก็อันที่สองนะครับโอเค แล้วก็ ต่อไป มันจะมี หีบ หีบอยู่ตรงนี้ นี่ครับเนี่ยปริศนาก็เนี่ยก็ต้องดูตรงเนี้ย <laughs> ดูไม่เป็นนะดูไม่เป็นอะไรก็ไม่รู้อีหยังนะโอเค ตรงนี้นะครับมันจะเป็น จาก ด้านซ้ายก่อนโอเคเดี๋ยวกลับแล้วทำไมเราไม่วิ่ง โอเค สี่ โอเคสี่ แล้วก็สอง นะครับ โอเค แล้วก็อันต่อมาสองเหมือนกันฮะอันนี้สอง นับดาวไม่เป็น <laughs> ก็ อาจจะดูง่ายไปเลยนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สมองแล้วคือแบบแต่มันยากจริงอ่ะโอ้ยยากมากเลยเป็นข้ออ้างนะฮะ ผ่านปะเอ้าไม่ผ่านเหรอ เอ๊ะ สี่ อ๋อสองมันต้องอันนี้สิ เอออันนี้ผิดอันนี้ผิด อันนี้ผิด ใช่ปะ อ่าโอเคครับนี่ผ่านละ โอเคมีหีบเดียวนะฮะที่นี่ โอเคเรามาตรวจสอบกันอีกทีนะอันนี้เปิดหีบนะครับเปิดหีบตำแหน่งที่ถูกต้องนะฮะก็คืออันซ้ายก่อนนะครับในสุดก็คือเบอร์สี่ต่อมาสองนะครับแล้วก็สอง ส่วนอันสุดท้ายก็เบอร์หนึ่งนะครับอันอันแรกสุดแถวบนเลยนะครับ โอเคผ่านแล้วเย่ แล้วก็ ขี่ โอ้ดาบอัศวินนะครับแต่ว่าอันนี้จับสองมือนะฮะ แต่ว่าของเราเต็ม <laughs> ของเต็มทิ้งก่อนทิ้งอะไรดีวะ ทิ้งซ่อมไปก็แล้วกันสเตอร์ทิ้งโอเคเก็บ เอาแบบใช้เล่น โอเคครับ ก็จะได้วาร์ปมาที่ หมู่บ้านนี้ได้เลยเนอะ สบายเราละ โอเคฮะก็ยังไม่มี <laughs> จะบอกว่ายังไม่มีเวลาไปแลกนะฮะ <laughs> ได้มาแล้ว มีทั้งหมด สิบเอ็ด อันแล้วนะฮะ โอเค ก็ไว้ไปแลกทีเดียวก็แล้วกันนะ เพราะตอนนี้เรา เนื้อเรื่องหลักไม่ได้ดำเนินเลยฮะ เส้นหลักยังไม่ได้ไปนะฮะ quest หลักอะไรเงี้ยนะ เปิดศาลเจ้า เปิดแผนที่ เปิดไอหอคอยอยู่นะฮะ ตอนนี้ โอเคนะครับ ก็ผ่านไปอีกหนึ่ง หนึ่งศาลเจ้านะครับ ก็เผื่อมีประโยชน์กับท่านที่เพิ่งเริ่มเล่นเหมือนกันนะครับ <laughs> ส่วนคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย